เพื่อนๆ ไปออกกำลังกายกันค่ะ ตอนที่เดินอยู่นะคะ ก็ยังใส่แมสอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าไปถึงตรง PCN ก็คือมันจะเป็นทางเดินนะคะ แบบยาวรอบเกาะเลยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอข้ามถนนก่อนนะคะ เอาจริงๆบางวันลมแรง ชอบมากเลยค่ะ มันจะเย็นแถวนี้ค่ะ วิ่งข้างล่างในสวนถามว่าเย็นไหมเย็นค่ะ แต่คือจะมีเด็กวิ่งเยอะค่ะ มันเป็นอันตรายนิดนึง แต่วิ่งแต่ถ้ามาที่ PCN นะคะ ส่วนมากคนก็จะเป็นผู้ใหญ่และส่วนมากเขาก็จะวิ่งกันนะคะ เพื่อนเห็นนกอะไรไหม Kingfisher หายไปแล้ว มีนกนะคะมาจับปลา ถ้าสังเกตดูดีๆอะค่ะ ถ้าสมมติว่าได้มายืนตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าในน้ำมีปลาด้วยอะค่ะ ปลอดภัยนะคะ ไฟ ถ้ามาวิ่งกลางคืนก็มีไฟสว่างค่ะ ไม่ต้องกลัวเลย เคยวิ่งกลางคืนมาแล้ว แต่ชอบวิ่งช่วงกลางวันหรือตอนเย็นๆมากกว่า เพราะว่าเราจะได้เห็นวิวด้วยอะค่ะ พาไปดูนกนะคะ อยากจะโชว์เพื่อนๆนิดนึงอะค่ะ ตรงนี้เป็นที่ที่ Jaye ชอบมากเลย เพราะว่าหนึ่งนะคะ ต้นไม้ใหญ่ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นก็จะเห็นว่าต้นไม้ค่อนข้างสูงเลย คือตรงนี้ค่ะ ฝั่งข้างบนตรงนี้ จะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มาก ไม่แน่ใจนกต้นหางนกยุงหรือเปล่าอะค่ะ มันต้องไปยืนอีกจุดหนึ่ง มันจะเห็นเป็นต้นเรียงกันนะคะ สวยมาก อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมาโซนตรงนี้ค่ะ เพราะว่า <laughs> ได้เห็นต้นมะม่วงข้างหน้าไม่ทราบเพื่อนๆเห็นกันไหมคะ แล้วก็จะมีต้นเงาะซึ่งยังไม่มีเงาะนะคะ ต้นนี้ เนี่ยค่ะ แล้วลูกค่อนข้างใหญ่ด้วย พวกอีกาพวกนกชอบมากินนะคะ เวลามันตกพื้น ต้นสูงมาก โอเคค่ะเพื่อนๆเราก็ กดปุ่มนะคะ เพื่อข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะคะ เดินไปตามทางเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาที่อูลูปันดันนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนที่เจค่อนข้างชอบเลย เพราะว่า จะมีน้ำตลอดเวลาค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูว่ามีปลาเยอะไหม ที่เห็นสีดำๆอะค่ะ ปลาทั้งนั้นเลย ที่เจบอกว่ามันจะมีพวกตัวนากอะค่ะ ตัว otter เขาจะมาเล่นน้ำแถวๆเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามองดีๆอะค่ะ จะเป็นปลา ฝั่งนู้น ฝั่งตรงนู้นเดินได้นะคะ จะอยู่บนราง ตรงนี้ข้างบนก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที ที่จะไปจูล่งอีสต์ค่ะ ให้ดู เราเดิน ค่ะ จะเห็นตรงนี้เรียกว่า Sutera Bridge นะคะ ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ หลังต้นไม้ เห็นว่ามีปลาเยอะๆอะค่ะ แต่เขาไม่ให้จับปลานะคะ ถ้าจับปลาก็โดนปรับ สามพัน เหรียญนะคะ ตรงนี้ค่ะเรียกว่า Circular Bridge นะคะ ก็คือสามารถเดินขึ้นหรือว่าปั่นจักรยานขึ้นไปได้เลยค่ะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ลมดีมาก คือเมื่อก่อนนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นป้ายอยู่นะคะ ห้ามจับปลาค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ ถ้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งคอนโดตรงนั้นนะคะ จะเรียกว่าอูรูปันดัน นะคะ เดี๋ยวเราจะ ข้ามไปฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือเส้นทางประจำที่ว่าจะเดินจากบ้าน แล้วก็จะเดินไปฝั่งนี้ค่ะ แต่เราสามารถไปฝั่งนู้นก็ได้โดยการใช้ Circular Bridge นะคะ ข้ามไป คือเมื่อก่อนนะคะ มันจะมีตัว otter คือพวกฝูงนากอะค่ะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามตรงเนี้ยเขายังไม่ develop อะค่ะ มาดูแผนที่กันค่ะ แผนที่อูรูปันดัน Park Connector นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดตรงนี้ คือที่เป็น Circular คือมันเป็นวงกลมอะค่ะ แล้วเราก็จะได้ข้ามไปตรงนี้ใช่ไหมคะ ไปอีกฝั่งหนึ่ง ถามว่าเมื่อกี้เดินมาจากทางไหน โอ้ เราเดินมาจากบุญเลเวค่ะ เราเดินจากเชฟรอนใช่ไหมคะ เราเดิน จากทางนี้มาค่ะ มันสามารถได้ไปได้หลายที่เลยนะคะ ถ้าสังเกตพื้นถนนใช่ไหมคะ จะมีรูปจักรยานแล้วก็มีรูปทางเท้า คือแยกกันเลยนะคะ มี Circular Bridge เราใช้ทางลัดค่ะ เราเดิน <laughs> ไม่ต้องเดินวนนะคะ สังเกตได้นะคะ ข้างล่างรถจะติดแล้ว เพราะว่าเวลาเลิกงานแล้วนะคะ ชอบจัง สวยสีชมพู ที่เห็นรถติดกว่าค่ะ มันเป็นทางเข้าไปในเมืองนะคะ โอ้ยสวย เราจะเห็นวัดตรงนั้นนะคะ เป็นวัดจีน ฝั่งตรงนั้นเป็นอูลูปันดันลาวนะคะ ไปค่ะ เดินกัน เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นวัดจีน แล้วข้างหลังนั้นก็เป็นเขาเรียกว่า Point Block นะคะ เป็นบ้านของรัฐบาลเหมือนกันค่ะ อากาศค่อนข้างดีเลยค่ะ หน้ามะม่วงนะคะ นี่มะม่วงไม่ได้เป็นของใครนะคะ แต่ห้ามเด็ดค่ะ ต้องรอให้มันร่วงลงมาเอง มีไหมบนพื้นไม่มีนะคะ อ๋ออยากกิน ตรงนี้เรียกว่า Pandan Gardens Park Connector นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้แถวนี้ไม่มี otter แล้วนะคะ สงสัยย้ายถิ่นไปแถวในเมืองเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย โอ้ยังมีอยู่ค่ะ เพื่อนเห็นไหมสองตัวนั้นนะคะ ยังมีอยู่นะคะ แต่ทุกที่เขาจะอยู่กันเป็นฝูง ฝั่งนู้นที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ที่มีเหมือนคล้ายๆปล่องไฟอะค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นโซน Industrial Area เป็นพวกเอ่อฝั่งพวกโรงงานนะคะ ชอบอะค่ะ สวย เดี๋ยวเราข้ามกลับไปฝั่งนู้นใหม่นะคะ สังเกตเห็นนะคะ เอ่อ คนที่ มีอายุเขาก็จะมาออกกำลังกายกันนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าคนค่อนข้างออกมาออกกำลังกายข้างนอกเยอะแล้วนะคะ จริงๆเยอะกว่านี้แต่พอดีว่าวันนี้มันเป็นวันจันทร์นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เพิ่งฝนตกไปเอง ให้ดูนะคะ เมื่อสักครู่เราข้ามมาจากฝั่งตรงโน้นใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้ เรากำลังมา ฝั่งนี้นะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวย เห็นไหมคะว่าฝั่งนู้นจะ ฝั่งนู้นนะคะ จะมีคน ออกกำลังกายเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยพอไปทางด้านกำมันตีแล้วคนจะค่อนข้างเยอะมากเลย ที่มองเห็นไกลๆอะค่ะ ต้นไม้ตรงนี้ค่ะ มันจะมีเหยี่ยว มาทำรังอะค่ะ แล้วก็มี ลูกนกด้วย ซึ่งตรงนั้นนะคะ ที่เห็นว่าเป็นเป็นรั้ว รั้วเขียวๆใช่ไหมคะสำหรับกั้น ตรงนั้นนะคะ เอ่อ ถ้าวันหยุดอะค่ะ คนจะมาลุมอยู่ตรงนั้น คือจะเป็นช่างภาพต่างๆอะค่ะ ทั้งมือสมัครเล่นมืออาชีพอะค่ะ เขาจะมารอดักถ่ายเหยี่ยวตัวนี้อะค่ะ แล้วก็บางที เลนถนนนะคะ มีแต่คนยืนเพื่อที่จะถ่ายรูป วันนี้เจคิดว่าคงไม่เดินไปฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบกลับบ้านก่อน แล้วก็ถ้ายังไงมีโอกาสเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ